ลองเงี่ยหูฟังเสียงรอบตัวดูนะครับ นอกจากเสียงของผมแล้ว คุณได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศไหม เห็นแสงไฟที่กำลังตกกระทบโต๊ะหรือเปล่า หรือรู้สึกถึงสัมผัสของเสื้อผ้าที่กำลังเสียดสีกับผิวหนังไหม ในวินาทีนี้ ประสาทสัมผัสของคุณกำลังส่งข้อมูลนับล้านหน่วย พุ่งตรงเข้าสู่สมองพร้อม ๆ กันเหมือนคลื่นยักษ์ แต่เชื่อไหมครับว่า สมองของคุณมีความสามารถรับรู้ได้จริง ๆ แค่เสี้ยวเดียวของข้อมูลพวกนั้น คำถามคือ ข้อมูลที่เหลือหายไปไหน และใครเป็นคนตัดสินว่า ภาพไหนควรค่าพอที่จะให้คุณมองเห็น และภาพไหนที่ต้องถูกตัดทิ้งตลอดกาล วันนี้ผมจะพาไปดูเบื้องหลังห้องบัญชาการส่วนตัวในหัวคุณครับ ระบบที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อแย่งชิงพื้นที่หน้าจอที่มีอยู่จำกัด และความวุ่นวายทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่ด่านแรกสุดครับ ยินดีต้อนรับสู่ห้องควบคุมความสนใจครับ ที่นี่เปรียบเหมือนห้องส่งสถานีโทรทัศน์ที่วุ่นวายที่สุดในโลก เพราะมีฟีดภาพและเสียงไหลเข้ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ปัญหาก็คือ เรามีหน้าจอหลักที่จะออกอากาศให้คุณรับรู้ได้จริงแค่จอเดียว และที่หน้าแผงควบคุมนั้นไม่ได้มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่แค่คนเดียว แต่มีบอสสองคนที่มักจะแย่งรีโมทกันอยู่เสมอ คนแรกนั่งอยู่โซนหน้าสุด ใส่สูทผูกไทดูสุขุม เขาชื่อว่า Prefrontal Cortex หรือ พี เอฟ ซี คนนี้คือผู้อำนวยการฝ่ายผลิตครับ ทำงานด้วยเหตุผลมีแผนงานชัดเจน เช่นตอนที่คุณกำลังจะข้ามถนน พี เอฟ ซี จะสั่งการอย่างใจเย็นว่า หันขวา ดูไฟแดง คำนวณความเร็ว โอเค ปลอดภัย แต่ลึกเข้าไปในเงามืดของห้องยังมีอีกคนยืนอยู่ คนนี้ไม่ได้ใส่สูทแต่ใส่ชุดหน่วยกู้ภัยพร้อมรบ เขาชื่อว่าอมิกดาลา หน้าที่เขาไม่ใช่การคิดวิเคราะห์ครับ แต่คือการจ้องจอมอนิเตอร์เงียบๆ เพื่อสแกนหาภัยคุกคาม และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถมอเตอร์ไซค์พุ่งสวนเลนมาด้วยความเร็วสูง ในเสี้ยววินาทีนั้นสองคนนี้ไม่ได้ปรึกษากันนะครับ แต่มันคือการยึดอำนาจ อมิกดาลาจะทุบโต๊ะเปรี้ยง แล้วกดปุ่มฉุกเฉินสีแดงทันที เขาสาดสารเคมีไปทั่วห้องเพื่อสั่งตัดสัญญาณจออื่นๆ ทิ้งทั้งหมด เสียงเพลงในหูฟังจะดับไป ความร้อนที่ผิวหนังจะหายไป เหลือแต่ภาพรถที่พุ่งเข้ามา ขยายใหญ่จนเต็มจอ นี่คือเหตุผลที่เวลาตกใจสุดขีด เรามักจำไม่ได้ว่าใครยืนอยู่ข้างๆ หรือวันนั้นเราใส่เสื้อสีอะไร เพราะผอ พี เอฟ ซี ถูกแย่งรีโมทไปแล้ว เหลือแต่คำสั่งเดียวจากอมิกดาลาคือ หนี เมื่อฝุ่นจางลง สิ่งที่เราได้มาคือไฟล์วิดีโอเหตุการณ์ระทึกขวัญหนึ่งชิ้น วางกองอยู่บนโต๊ะทำงานกลางห้องแบบลวกๆครับ มันเป็นไฟล์ภาพดิบที่สั่นไหวรุนแรง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ไฟล์นี้มีแค่ภาพเหตุการณ์ แต่ยังไม่มีป้ายชื่อแปะไว้เลยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่ไหน หรือเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้อีกไม่กี่นาที มันก็จะถูกกวาดทิ้งลงถังขยะแน่นอน งานนี้จึงต้องร้อนถึงช่างตัดต่อมือโปรอีกคนครับ ที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้อง เขาคนนั้นมีชื่อว่าฮิปโปแคมปัสครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ เขาคือโปรดิวเซอร์ฝ่ายตัดต่อมือหนึ่งของสมอง ที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแบบวินาทีต่อวินาที เพื่อจัดการกับไฟล์วิดีโอดิบๆ ที่ถูกส่งมาจากบทที่แล้ว ตอนที่ไฟล์นี้มาถึงมือเขา สภาพมันดูไม่จืดเลยครับ ภาพรถมาจากแผนกการมองเห็น เสียงเบรกมาจากแผนกการได้ยิน ความกลัวมาจากอะมิกดาลา ทุกอย่างแยกกันมาคนละทิศละทางเหมือนจิ๊กซอว์ที่เทกระจาด หน้าที่ของฮิปโปแคมปัสคือต้องรีบคว้าทุกชิ้นส่วนที่ลอยเคว้งคว้างนั้น มาเย็บรวมเข้าด้วยกัน เขาจะผูกภาพรถเข้ากับเสียงเบรก และผูกเสียงเบรกเข้ากับจังหวะหัวใจที่เต้นรัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานของสมอง ไม่ใช่แค่การรวมภาพและเสียง แต่คือการที่เขาหยิบป้ายกำกับสองใบแปะลงบนหน้าปกวิดีโอ ป้ายแรกเขียนว่า ที่ไหน และป้ายที่สองเขียนว่า เมื่อไหร่ วินาทีนี้แหละที่เวทมนต์เกิดขึ้นจริง จากเดิมที่เป็นแค่แสงสีเสียงไร้ความหมาย มันกลายเป็นเหตุการณ์เกือบตายหน้าปากซอยเมื่อเช้านี้ สมบูรณ์แบบพร้อมออกอากาศ ถ้าขาดฮิปโปแคมปัสไป คุณจะยังเห็นรถและได้ยินเสียงเบรก แต่คุณจะไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณ หรือเป็นแค่ภาพในทีวี คุณจะกลายเป็นคนหลงทางในเวลาของตัวเองทันที ตอนนี้เทปบันทึกเหตุการณ์ของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว วางเด่นหราอยู่บนโต๊ะตัดต่อกลางห้อง ภาพชัด เสียงครบ อารมณ์มาเต็ม แต่มันมีข่าวร้ายอยู่อย่างหนึ่ง โต๊ะตัวนี้เป็นแค่โต๊ะพักงานชั่วคราว มันเปราะบางมาก และพื้นที่จำกัดสุดๆ ถ้าคืนนี้สถานีปิดไฟ หรือมีใครเผลอเดินมาชนโต๊ะ เทปม้วนนี้จะร่วงลงถังขยะ และหายสาบสูญไปตลอดกาล ทางเดียวที่จะรักษาความทรงจำนี้ไว้ได้ คือต้องรีบขนย้ายมันไปเก็บในตู้เซฟนิรภัยที่อยู่ลึกที่สุดของสถานี แต่ประตูตู้เซฟนั้นจะเปิดออกก็ต่อเมื่อเราทำสิ่งหนึ่งเท่านั้นครับ สิ่งนั้นคือการนอนหลับครับ ทันทีที่คุณหัวถึงหมอนและสติเริ่มเลือนราง ไฟในห้องส่งหลักจะถูกหรี่ลง สถานีข่าวปิดทำการชั่วคราว แต่นี่คือช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดของทีมงานเบื้องหลัง ในขณะที่คุณหลับฮิปโปแคมปัสไม่ได้หลับไปด้วย เขากลับมาที่โต๊ะตัดต่อแล้วหยิบเทปเหตุการณ์เมื่อเช้า มาใส่เครื่องเล่น แล้วกดปุ่ม Rerun เขาจะฉายภาพเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คราวนี้ไม่ได้ฉายออกอากาศให้คุณเห็นนะครับ เขาฉายสัญญาณพุ่งตรงไปที่สำนักงานใหญ่ที่ชื่อว่า Neocortex Neocortex คือคลังเก็บข้อมูลถาวรขนาดมหึมาที่กินพื้นที่ส่วนใหญ่ของสมอง แต่ที่นี่ไม่ได้เก็บข้อมูลใส่กล่องเดียวรวมกัน เขามีแผนกแยกย่อยชัดเจน เมื่อฮิปโปแคมปัสส่งสัญญาณไป ไฟล์ภาพรถจะถูกส่งไปเก็บที่ตึกแผนกภาพด้านหลังสมอง ไฟล์เสียงเบรกจะถูกส่งไปที่ตึกแผนกเสียงด้านข้าง ส่วนความกลัวจะถูกเก็บไว้ที่ศูนย์อารมณ์ การฉายซ้ำในตอนหลับนี่แหละครับ เปรียบเสมือนการเดินสายไฟเชื่อมตึกต่างๆ เข้าด้วยกัน รอบแรกสายไฟยังบางๆขาดง่าย แต่พอฮิปโปแคมปัสฉายซ้ำร้อยรอบพันรอบตลอดทั้งคืน สายไฟเส้นนั้นจะกลายเป็นเคเบิลใยแก้วที่เหนียวแน่นแข็งแรง กระบวนการนี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า consolidation และมันเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่คุณหลับเท่านั้น นั่นหมายความว่าต่อให้คุณเจอเรื่องสำคัญแค่ไหนมาตอนกลางวัน แต่ถ้าคืนนั้นคุณอดนอน ฮิปโปแคมปัสจะไม่มีเวลา rerun เทป และเมื่อเช้าวันใหม่มาถึง เทปที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะชั่วคราว ก็จะถูกกวาดทิ้งเกลี้ยง เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าคืนนี้คุณหลับเต็มอิ่ม ตื่นเช้ามาคุณอาจจะไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ในหัวของคุณ โครงข่ายสายไฟชุดใหม่ได้ถูกติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมที่จะให้คุณกดเรียกดูได้ตลอดชีวิต เมื่อมองย้อนกลับไปดูระบบทั้งหมดนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่แสงกระทบตา จนถึงวินาทีที่ความจำถูกเซฟลงคลัง เราจะเห็นความจริงข้อหนึ่งที่น่าตกใจครับ เมื่อเราถอยออกมามองภาพรวมของห้องบัญชาการทั้งหมดอีกครั้ง ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าจนถึงห้องเก็บของหลังบ้าน เราจะพบความจริงที่น่าทึ่งครับ ความทรงจำไม่ใช่การบันทึกวิดีโอที่ซื่อสัตย์ต่อความจริงเสมอไป แต่มันคือภาพยนตร์ฉบับตัดต่อ หรือ Director's Cut ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นแล้ว ลองนึกย้อนดูสิครับ วินาทีแรก แสงและเสียงนับล้านหน่วยพุ่งชนเรา แต่ผู้อำนวยการ พี เอฟ ซี และ Amygdala เลือกที่จะทิ้งข้อมูลเกือบทั้งหมดไป เพื่อเก็บไว้แค่สิ่งที่สำคัญต่อชีวิต หรือสิ่งที่กระทบใจเราจริง ๆ จากนั้นช่างตัดต่อฮิปโปแคมปัสก็เอาภาพที่เหลือรอดเพียงน้อยนิดนั้น มาแต่งเติม ปะติดปะต่อ ใส่เวลา ใส่สถานที่ จนบางครั้งความทรงจำของเราก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากความจริงบ้าง และสุดท้าย การนอนหลับก็ทำหน้าที่เป็นตัวกรองชั้นดี ที่จะลบเรื่องไร้สาระทิ้งไประหว่างคืน และเลือกฝังเฉพาะเรื่องที่สำคัญที่สุดลงไปในเนื้อสมองของเราถาวร ดังนั้น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าทำไมฉันขี้ลืมจัง หรือทำไมจำรายละเอียดไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน อย่าเพิ่งโทษว่าสมองของคุณพังนะครับ บางทีทีมงานในหัวคุณอาจจะแค่กำลังทำงานเก่งขึ้นก็ได้ พวกเขากำลังช่วยคุณคัดกรองสิ่งที่รกสมองทิ้งไป เพื่อให้เหลือที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต
เพราะท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยทุกสิ่งที่เราเคยเจอ แต่ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่เราเลือกจะจำต่างหากครับ หวังว่าเรื่องราวของทีมงานในหัวคุณวันนี้ จะทำให้คืนนี้คุณนอนหลับได้อย่างมีความหมายมากขึ้นนะครับ เพราะทุกครั้งที่คุณหลับลึกคือช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างตัวตนของวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวกลไกเบื้องหลังชีวิตแบบนี้ และอยากรู้ว่ามีเรื่องไม่รู้รอบตัวอะไรอีกที่ซ่อนอยู่ในร่างกาย ลองคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับ ไม่แน่ว่าเรื่องที่คุณสงสัยอาจจะเป็นตอนต่อไปก็ได้ และถ้าใครอยากสนับสนุนค่ากาแฟให้ทีมงานห้องตัดต่อของเรามีแรงทำคลิปต่อไป สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกด Join เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการได้เช่นกัน สำหรับวันนี้หวังว่าระบบความทรงจำของคุณจะทำงานได้อย่างมีความสุข เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ